Air Jordan เท่าไหร่วะเนี่ย Air หก Air อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ พื้นบาง เหยียบก็ไม่รู้สึกว่าจะมีแอร์ ก็อย่างเงี้ยครับ อ่า เทคโนโลยีรองเท้าเก่า เราเพิ่งถอด LaMelo สองมาก็เลย ความรู้สึกต่างกันอย่างกับแบบ เหมือนเดินเท้าเปล่ามีอะไรมามัดเท้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัว เดี๋ยวจะมีคนมาว่า เอ้ย Air Jordan พระเจ้านี่นั่นนู่น โอ้ย ลองมาใส่เองดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าแม่งโคตรบางเลย แล้วก็ไม่เด้งด้วย ประมาณนี้ ใครรู้บอกหน่อย เอ่อ Air Jordan อะไรไม่รู้ สี่หรือหกไม่รู้จำไม่ได้ ไอ้ที่ซื้อเนี่ย เพราะว่า เอ่อ อยู่ใน Slam Dunk ไง ก็เลยซื้อ แพงด้วย มันมาเลโทหกพันเจ็ดมั้งแต่ซื้อนานแล้ว ไม่ได้เอามาเล่น เอามาใส่ใส่หน่อยกลัว สภาพยงยางมันขาด ยางมันตายอะไรอย่างเงี้ย เอามาใส่หน่อย ประมาณนี้นะครับ Air Jordan แต่ก็รวมๆสวยดี รองเท้าแฟชั่นมาแล้ว ไม่ใช่รองเท้าคุณภาพแล้ว ไม่ใช่คุณภาพ หมายถึง เอ่อ พวกแรงยึดเกาะ พวกกระแทก พวกอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ work เท่ารองเท้าสมัยใหม่เนาะ ประมาณนี้ ใครอยากใส่ เพื่อ เอ่อ เท่เว้ย Air Jordan ได้ได้ แต่ว่าใครจะใส่เอามาเล่นวัด ไม่น่าจะแนะนำนะครับ ลองดูแล้วกัน เผื่อเผื่อแบบว่าใครสะสมก็สวยงาม Air Jordan เท้าเป็นแบบนี้นะครับ รูป Air Jordan Jumpman ด้านข้างแบบนี้มีรูปแอร์แต่ไม่มีเหมือนมีแอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปหาผ่าดูว่า ตัด section แล้ว มันมีตัวแอร์ใต้แผ่นเท้า หน้าเท้ากลางเท้า หรือส้นเท้าหรือเต็มเท้าหรือเปล่าเขาอุตส่าห์ตัด section รูปแอร์มาให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่า ก่อนหน้าเข้าใจกันผิดว่าว่า เอ้ย ตรงนี้มันคือแอร์เด้งๆแน่นอนก็ ไม่นะ ไม่เด้งเลย เด้งมั้ง อ่ะ เด้งนิดนึงก็ได้ อ่ะ ให้มันหน่อย <laughs> Air Jordan นะครับ สวยงามสีเรโทร อันนี้ไปซื้อเซ็นทรัลลาดพร้าว ชั้นสามช็อปอะไรก็ไม่รู้